ฉันไม่ลังเลที่จะฝังแกลงอีกแล้วรับเอาความโกรธแค้นของฉันไปซะเถอะอิคคิ ยา ออโรล่า ทันเดอร์แอทแทค
ย่า
นี่ ฮะฮะ ว่านะ อิคคิ ทำไมแกถึง
หมัดที่เคยใช้ไปหนหนึ่งแล้วจะใช้กับฉันไม่ได้อีก
ฉันเพิ่งเคยใช้บัตรนี้กับแกเป็นหนแรกเลยนะ
แบล็กสวอนเขียนพลังเฮือกสุดท้ายบันทึกบัตรของแกลงไปในนี้ยังไงล่ะนี่
ฮะ มันตั้งใจส่งสารมาให้อิคคิเหรอเนี่ย
แกขยับตัวไม่ได้แล้วหมัดมายาขยี้ทำลายเส้นประสาททั่วร่างแกทั้งหมดลาก่อนนะเฮียวกะยา ยา อะอะนี่แกหยุดหายใจแล้วอย่างนั้นเหรอ?